หนึ่งถ้วยที่คุณดื่ม ไม่เพียงได้สัมผัสถึงเสน่ห์ของกาแฟโครงการหลวง ที่ให้ทั้งความนุ่มนวล กลมกลืนในกลิ่นหอม และความหนักแน่นของกาแฟ ซึ่งเป็นรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ กลมกล่อมและชุ่มฉ่ำ ด้วยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร เพื่อให้คนอยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืน โครงการวิจัยกาแฟอาราบิก้า เพื่อทดแทนการปลูกฝิ่นของชาวไทยภูเขาทางภาคเหนือ โดยโครงการหลวงจึงได้เริ่มขึ้นในปี 2514 จะมีใครจำได้บ้างไหม ก่อนหน้านี้ยังมีเรื่องราวที่ถูกเล่าขานจนถึงวันนี้ว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงให้ความสำคัญกับการปลูกกาแฟ พระองค์เคยเสด็จพระราชดำเนินด้วยพระบาท ข้ามเขาที่สลับซับซ้อนสูงชัน เพื่อส่งให้กำลังใจชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยง ที่แปลงปลูกกาแฟ บนยอดดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งจากบทพระนิพนธ์ของหม่อมเจ้าภีศเดชรัชนี มีความตอนหนึ่งในเรื่องนี้ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีรับสั่งต่อธารกำนันงานโรตารี่ว่าคุ้มที่ทรงเหนื่อย เพราะชาวบ้านดีใจที่เสด็จ และทำให้เขาเชื่อว่า กาแฟนี้ดีควรปลูก
ในหลวงองค์ที่ 9เนี่ยนะเอากาแฟมาให้ปลูกตอนนั้นมาตอน2 2 2 4 2 5 2 6 26นะครับ พอดีได้เก็บกาแฟละ <laughs> เก็บกาแฟก็ได้ละเวลานั้น มันกาแฟมันเขียมมันเหมือนขมิ้นก็ราคาก็ดีหน่อยนะฮะในหลวงก็รู้สึกว่าคล้ายๆเหมือนเทวดาเนี่ยเป็นเทวดามาช่วยนะ เอาของดีมาให้ทีนี้ทำกาแฟตลอดมาถึงปัจจุบันนี่นะฮะมีคนมาซื้อกาแฟเป็นโอ้ราคาดีนะอยู่ได้นะฮะเมี่ยงเนี่ยประเดี๋ยวนี้บ่ใครมีคนทำละนะฮะแล้วก็ต้นไม้ต้นตอกนี่ยังมันมีไผ่ตัดนะส่วนเมี่ยงตะกอนนี่ต้นไม้มันมีหนูครับถ้าหากว่าเขาเอาต้นไม้ทึบไว้อย่างกาแฟนี่นะแล้วเมี่ยงมาเหยียบประปุงแล้วครับทีนี้ก็ป้ากันตัดต้นไม้โอ้เนี่ยประเดี๋ยวนี้ปล่อยตึงต้นเมี่ยงปล่อยตึงต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวนี้นะประเดี๋ยวนี้เป็นป่าหมดละ ดีละครับนี่นะ
อย่างตอนรุ่นคุณปู่ก็คือว่า จากขายเมี่ยงได้เงินไม่เยอะ แต่พอหันมาทำกาแฟมันก็ได้เยอะขึ้นค่ะ ครอบครัวเราก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่พอมาถึงรุ่นเราเราก็คิดว่ากาแฟเนี่ยมันยังเพิ่มมูลค่าได้อีก ซึ่งถ้าเราพัฒนามันไปเรื่อยๆ เราก็จะมีรายได้มากขึ้นค่ะ
มันอาจจะไม่ได้เป็นกอบเป็นกำหรือเป็นก้อนแบบสม่ำเสมอ แต่ว่าก็ทำให้เรา รู้สึกว่า มันเป็นความพอเพียงนะครับ
ถ้าไม่รู้ต้องวิจัย จากงานวิจัยอันเป็นจุดเริ่มต้นที่มีความสำคัญต่อการพัฒนางานมูลนิธิโครงการหลวง เพื่อเป้าหมายที่จะเกิดประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ ทั้งการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตให้เกิดความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคมของชุมชนบนที่สูง อีกทั้งยังเป็นต้นแบบของการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ตลอดจนเป็นแหล่งความรู้ทางวิชาการและการศึกษาธรรมชาติที่สวยงาม ผลกาแฟที่สุกแดงปลั่งได้ถูกเก็บทีละผล สู่กระบวนการแปรรูปแบบวิธีเปียก นับเป็นอีกหนึ่งคุณภาพด้วยความประณีต ซึ่งงานวิจัยของโครงการหลวงได้ถ่ายทอดความรู้ตั้งแต่ระบบการปลูกกาแฟ ภายใต้ระบบอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ จนถึงกระบวนการแปรรูป และมุ่งเน้นพัฒนาสายพันธุ์ที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่บนที่สูงในแต่ละแห่ง เพื่อให้ได้กาแฟคุณภาพดีเยี่ยม ตามแนวทางและองค์ความรู้ของโครงการหลวง เป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรบนพื้นที่สูง ได้มีอาชีพปลูกกาแฟที่ได้คุณภาพ ตามการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับกาแฟ Good Agricultural Practice หรือมาตรฐาน GAP แก่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวง 29 ศูนย์ พื้นที่ 8,820 ไร่ เกษตรกรจำนวน 2,283 ราย โดยจำหน่ายผลผลิตผ่านโครงการหลวง ปีละประมาณ 400-500 ตันกาแฟกะลา นอกจากนี้ สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง องค์การมหาชน ยังได้มีการถ่ายทอดองค์ความรู้และขยายผลสู่เกษตรกรบนพื้นที่สูงอีกจำนวน 26 แห่ง ซึ่งนับว่าเป็นการส่งเสริมอาชีพ สร้างรายได้ให้เกษตรกรบนพื้นที่สูงได้เป็นอย่างดีและแพร่หลาย เมื่อมีรายได้ที่มั่นคงเพียงพอ ความสุขก็ตามมา ใครเล่าจะโยกย้ายถิ่นอาศัย พื้นดินบนยอดดอยสูงจึงถูกพลิกฟื้น เกิดเป็นกระบวนการผลิตกาแฟโครงการหลวงที่ปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้วยวิธีการปลูกแบบผสมผสานกับพืชท้องถิ่น และภายใต้ร่มเงาของไม้ยืนต้น บนพื้นที่ที่มีความสูงกว่า 1,200 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล รากต้นกาแฟจึงค่อยๆดูดธาตุอาหาร และสะสมคุณค่าที่ให้รสชาติและกลิ่นหอมอันโดดเด่น เป็นเอกลักษณ์ของกาแฟโครงการหลวง
ครับในส่วนของกระบวนการคั่วและการตรวจสอบคุณภาพนะครับ เมื่อโรงสีกาแฟนะครับสีเมล็ดกาแฟดิบมาส่งให้โรงคั่วกาแฟ ก็จะมีการขั้นตอนการตรวจสอบคุณภาพ ที่ขั้นตอนตรวจรับก่อนนะครับก็คือจะมีการตรวจวัดความชื้นและตรวจสิ่งแปลกปลอมทางกายภาพครับหลังจากนั้นก็จะรับเข้าคลังเมล็ดกาแฟดิบครับ มาอีกขั้นตอนก็คือขั้นตอนการคั่วนะครับก็จะมีการเบิกเมล็ดกาแฟคั่วที่ตรวจสอบคุณภาพแล้ว นำมาคั่วกาแฟโดยผลิตภายใต้มาตรฐาน GMP Codex และ HACCP ครับผม หลังจากได้เมล็ดกาแฟคั่วแล้วเราก็จะมีการนำมาตรวจสอบคุณภาพด้วยการทดสอบชิมที่ห้องปฏิบัติการกาแฟนะครับ ทุกขั้นตอนในการผลิตสามารถตรวจสอบย้อนไปถึงเกษตรกรได้เพราะมีการบันทึกข้อมูลไว้ตามมาตรฐาน GMP Codex และ HACCP ครับผม
มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของกาแฟไทย ซึ่งหาไม่ได้จากกาแฟที่อื่นครับ
เพราะว่ารสชาติกาแฟมีความเข้มแล้วราคาไม่แพง กลิ่นหอม
รสชาติที่กลมกล่อมมีความเข้มความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ตามแหล่ง ที่ปลูกกาแฟนะครับผม
A very nice balance between strength and smoothness and good taste.
So it's strong, but it's quite smooth as well. So it's a good quality coffee.
ของโครงการหลวงเนี่ย คิดว่าภาษาคอกาแฟก็ถูกลิ้นนะคะ <laughs> ถูกลิ้น
ภูมิใจที่ได้ช่วยกาแฟของพ่อ ช่วยเกษตรกร ช่วยธรรมชาติ ช่วยป่า
นอกจากความหอมและรสละมุนของกาแฟอาราบิก้า มาตรฐานกาแฟคุณภาพของโครงการหลวง สิ่งที่มากกว่าคือการดูแลทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้ อันเป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร และยังได้สร้างอาชีพให้เกษตรกรบนพื้นที่สูง อยู่กับป่าอย่างยั่งยืน กาแฟโครงการหลวง คุณค่าแห่งการให้ ช่วยชาวเขา ช่วยชาวเรา ช่วยชาวโลก กาแฟของพ่อหลวง